แต่ละโครงการเนี่ยในประเทศเอเชียเนี่ยมันมีทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งบังคลาเทศทั้งญี่ปุ่นเกาหลีคือมาหมดมันเป็นสิ่งที่สามารถเอาคนประมาณ1 ใน 3ของโลก หรือครึ่งหนึ่งของโลกเฉพาะจีนนี่ก็ 1,300 ล้านอินเดียก็ประมาณ1,000 ล้าน แล้วก็ ประเทศอื่นๆอีกบังคลาเทศอินโดนี่ก็200 ล้านนะคือมารวมกันแล้วผมจำได้ว่ามีพลเมืองประมาณ 3,800 ล้าน จาก 6,900 ล้านคือประชากรโลก นั่นก็คือความคิดคุณทักษิณเนี่ยอาจจะไม่ชอบเป็นที่ไม่ชอบใจของยุโรป เป็นที่ไม่ชอบใจของอเมริกาก็ได้ว่าเดี๋ยว เอเชียจะมาแข่ง นี่คือการเริ่มต้นของอดีตนายกทักษิณ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทางอินโดนีเซียเขาก็จับมาคิดเรื่องเพื่อจะร่วมกันเช่นพลังงาน ของไทยก็คิดเรื่องการท่องเที่ยวกับกัมพูชาเลยคือแต่ละประเทศก็จะมีเรื่องมานำเสนอเพื่อจะร่วมมือกัน ผมดูแล้วว่าโอ้กำลังไปได้ดีสุดท้ายถูกยึดอำนาจไปโดยคุณพลเอกสนธิซะก่อน
ทีนี้ลอง มาทบทวนอดีตในสมัยนั้นที่การต่างประเทศรุ่งเรืองมาก
กำลังเฟื่องฟู
ความร่วมมือกับต่างประเทศไม่ว่าโครงการตะวันออกตะวันตกที่เรียกว่า East West Corridor
อ๋อ
ซึ่งมีถนนเชื่อม สายเอเชียมานะครับจากพม่าครับจากแม่สอดเข้ามา
ที่จากแม่สอด จังหวัดตากถึงมุกดาหารของประเทศไทย
ขอนแก่นไปมุกดาหารจากมุกดาหารข้ามไปฝั่งลาวฝั่งลาวข้ามไปที่
สวรรณเขตไปที่เมืองเว
เชื่อม ไปดานัง ที่เมืองเวหรือดานัง
ให้ดานังไอเฟ่โอเค
เรื่องเมืองเวดานังเนี่ย
ครับ
อันนี้จะเป็นทำให้การขับเคลื่อนการค้าระหว่างกันเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกยิ่งขึ้น
เป็นการเปิดชายทะเลจากภาคอีสานภาคอีสานจะลงทะเลไปใกล้
ขณะนี้นะดร. วิบูลย์ ขณะนี้นะครับ คนมหาสารคามนะครับ ขนพวกเสื่อและขนสินค้าโอท็อปเนี่ยไปขายลาวเวียดนามนะครับ
ผ่านถนนสายนี้
ขณะนั้นนะผ่านถนนสายนี้นะครับไม่ธรรมดานะตอนนี้ระดับชาวบ้านเนี่ยเขาค้าขายเขาไปไกลแล้ว ในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศในบางรัฐบาลยังมาทะเลาะที่ชายแดนอยู่แต่ชาวบ้านเขาไปถึงนู่นแล้ว ทีนี้ก็มีสะพานสมัยทักษิณเนี่ยมีสะพานข้าม
ยังมา
แม่น้ำโขงที่มุกดาหารซึ่งเริ่มโดยรัฐบาลท่านทักษิณซึ่งเราไปดูในขณะที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือ ต่อมาปัจจุบันกำลังสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ จังหวัดนครพนม
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีโครงการสร้างสะพานถนนเชื่อมในภาคเหนือของประเทศไทยจากเชียงรายเชียงของเพื่อจะเชื่อมจีนนะครับเข้าไปยูนนานทางนี้นะครับถ้าเกิดโครงการเหล่านี้หรือได้รับการสนับสนุนหรือฟื้นขึ้นมาหรือดำเนินการต่อจากที่ท่านทักษิณได้คิดไว้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ไม่ว่าไปไทยลาวพม่าประเทศเวียดนามประเทศจีนนะครับจะเกิดความร่วมมืออย่างมหาศาลเลย
ครับ
รถไฟความเร็วสูงก็จะมาเชื่อมกันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้น
รถไฟ ความเร็วสูงนี่น่าสนใจผมคิดว่าในการพูดคุยกันในระดับ ACD
ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันว่าต่อไปนี้ประเทศไทย จะมีรถไฟด่วนอันนี้เป็นนโยบายของเพื่อไทยแล้วก็คือว่าด่วนไปถึงระยองถึงจันทบุรีเลย ฟากตะวันออก ทางภาคอีสานนี่ถึงโคราชเลยทันที
ไอ้ทดแทนเนี่ยถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
ทดแทนอันเนี้ยซึ่งทำมาตั้งแต่ไม่รู้100 กว่าปีแล้ว
ครับ
เป็นอันเดียวกันกับสมัยท่านรัชกาลที่ 5 ทำไว้ยังเหมือนเดิมรถไฟเนี่ย
ครับ
เพราะทางเหนือก็จะไปถึงผมไม่แน่ใจถึงเชียงใหม่ ยังไม่ถึงเชียงรายดีแต่ว่าในการพูดคุยกันเนี่ยมันจะจากกรุงเทพนี่ไปถึงนู่นนะยูนนานประเทศจีนเป็นรถไฟด่วนเสียดายว่าเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เฉพาะรถไฟด่วนของจีนเนี่ย เกิดการเสียการควบคุมเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เกิด
เพราะฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่อุปสรรค
ครับ
ผมก็คิดว่าไม่ช้าไม่นานเรื่องเหล่านี้มันจะเปลี่ยนไป รัฐบาลไทยจะต้องคุยต่อเรื่องนี้เพราะว่าเราได้ประโยชน์ จีนก็มาเราก็ไปและกันสะดวกอันนี้คือเฉพาะเรื่องการเดินทางคือการเชื่อมโยงในแง่ของ กายภาพในเรื่องของรถไฟเครื่องบินต่อไปนี้เรียนท่านผู้ชมดร.วิทยา ว่าต่อไปนี้การบินไทยสมมติว่า อาหรับเอมิเรตส์ ของดูไบของประเทศ UAE หรือ United Arab Emirates นี่ Emirates Airlines เนี่ย ถ้ามาที่กรุงเทพได้เนี่ยต่อไปนี้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะจะสามารถทำให้สามารถไปที่ลำปางได้ไปที่เชียงใหม่ได้ไม่ใช่มาลงที่กรุงเทพได้แล้วจบ เขาบอกว่ามีผู้โดยสารเขาจะไปเชียงใหม่เขาสามารถจะไปส่งต่อที่ภูเก็ตก็ได้ไปที่ลำปางไปที่เชียงใหม่ไปที่ขอนแก่นไปที่อุดรธานีได้ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าต่อไปนี้โอ้ยเครื่องบินไปที่จังหวัดต่างๆจากต่างประเทศมาสายการบินต่างประเทศนี้จะไปได้ทั่วประเทศไทย
ก็อย่างนี้
จะเป็น low cost อีกต่างหาก
รู้สึก มีคนเสนอมาว่าเครื่องบินการบินไทยเนี่ยน่าจะบินที่บินไปดูไบเนี่ยอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยน่าจะเพิ่มเที่ยวบินเพราะระยะหลังเนี่ยนักการเมืองใช้บริการเยอะมันเต็มทุกเที่ยวเลย <laughs> ถูกไหมครับ
ก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ผมได้ข่าวว่าท่านอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับคงจะขยับขยายมา
ครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปภูมิภาคเอเชียใต้
คงกลับมาที่เมืองไทยด้วย
หรือโครงการบิมสเต็กนะ โครงการร่วมมือกับต่างประเทศส
บิมสเทคนี่คือ
มัยท่านทักษิณนะ ประเทศที่ผู้ผลิตข้าวทั้งหลายส่งออกโลกเลยนะครับถ้าหากร่วมมือกันนะไม่ว่าไทย เวียดนามอินเดียลาวหรือประเทศ จีน ที่ผลิตข้าวนะครับถ้าร่วมมือกันแล้วเนี่ย จะสามารถกำหนดราคาข้าวในตลาดต่างประเทศได้ตลาดโลกได้ โดยที่ไม่ต้องมาตัดราคากันอย่างปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมประเทศโอเปกประเทศที่ผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางหรือหลายๆที่ เขาจะจับมือกันลดการผลิตน้ำมันเพื่อให้ปริมาณมันน้อยลง เพื่อจะเพิ่มราคา เพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อยจากบาร์เรลละไม่กี่ดอลลาร์ตอนนี้ก็ทะลุไป100แล้วใช่ไหมครับ แต่ในขณะที่ประเทศที่ผลิตข้าวเนี่ย ก็ยังแข่งขันกันอยู่ทำให้ตัดราคากัน ถ้าหากเราสามารถร่วมมือกับประเทศที่ผลิตข้าว ที่ส่งออกเนี่ยนะครับ คุณขึ้นน้ำมันเลย เราขึ้นราคาข้าว เราขึ้นราคาข้าว
มันมีสินค้าที่เราสามารถต่อรองได้เช่นเรื่องข้าวเนี่ยตอนนี้ถ้ารวมกับ
ใช่ไหมครับ
เวียดนาม
ครับ
ตอนนี้ต้องแจ้งข่าวร้ายนิดนึงนะเวียดนามส่งข้าวออกเนี่ยสูงกว่าประเทศไทยแล้วที่ออกต่างประเทศ
ครับ
สูงกว่าแล้วแต่ว่าการควบคุมราคาคือสิ่งที่เราควรจะพูดคุยกัน อันที่สองคือยางพารา
ใช่
ยางพารานี่มีหลายประเทศครับไทยมาเลเซียอินโดนีเซียบราซิล ก็เอามารวมกันมาคุยกัน คือว่าอย่าไปขายแข่งกันคือการแข่งขันกันในตลาดโลกเนี่ยมันสู้พวกเอเปกไม่ได้อย่างน้ำมันนี่เขาบอกว่าบางทีผลิตได้ถูกที่อินโดนีเซียที่ดูไบที่ UAE ที่
โอมาน
โอมาน การผลิตราคาการผลิตจะไม่เท่ากันแต่ว่าเวลาขายเขาบอกว่าให้ขายเท่ากันมันจะไม่ได้แข่งขันกันเป็นต้น เพราะฉะนั้นข้าวก็ดีมันสำปะหลังก็ดี ปาล์ม น้ำมันก็ดี หรือ
อ้อย
อ้อยหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันควรจะมีการเจรจากันระหว่างประเทศที่ผลิต ร่วมกัน เกือบทุกประเทศโลกอันนี้ก็เป็นนโยบายต่างประเทศเช่นเดียวกัน ผมเรียนว่า กรณีการพูดคุยกันเป็นกลุ่มเนี่ยเรื่องการต่างประเทศมันสามารถคุยได้สองลักษณะ หนึ่งคุยสองประเทศเรียกว่าทวิภาคี สองคุยเป็นกลุ่มประเทศเรียกว่า พหุภาคี ภาษาอังกฤษเรียกว่า multilateral มันมี multilateral กับ bilateral multilateral นี่ยกตัวอย่างกรณีที่ดร.วิทยาพูดถึงเรื่องเอเชียใต้ กลุ่ม
บิมสเต็ก
BIMSTEC นะครับนั่นคือประเทศที่มีประชากรมากๆอย่างอินเดียบังคลาเทศปากีสถาน
บังกลา พม่า
พม่าไล่มาถึงไทย
รวมเนปาลภูฏานอะไรเข้าไปด้วยทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือ ACMEC ACMEC นี่คืออิราวดีเจ้าพระยา แอคนี่ตัว A นี่คืออิราวดีแม่น้ำนั่นคือพม่านะฮะเจ้าพระยาคือประเทศไทยแม่โขงคือไทยจีน
ครับ
ลาวกัมพูชาเวียดนาม อันนี้คือแม่โขงแล้วก็ EC เนี่ยก็คือ Economic Cooperation มีการพูดจากันนั่นคือทำให้เกิดสะพานเชื่อมโยงระหว่างไทยไปพม่าเกิดขึ้นจากการพูดคุยกันเรื่องนี้นั่นคือเวลาคุยกันอะไรที่เป็นประโยชน์ กับประเทศตัวเองกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศที่ร่วมมือกันก็จะมีการพูดคุยกันไอ้ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นจากการสร้างทัศนคติที่ดีต่อกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการพูดจาหรือการดำเนินการในลักษณะที่อย่างคุณกสิทธิ์ ภิรมย์พูดในอดีตนี่มันมีแต่สิ่งทำให้เขาไม่คุยด้วยเวลาจะไปพม่าเขาบอกว่าอย่ามาอย่ามาอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องผู้นำหรือคนที่เป็น รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันตัวนายกเองเนี่ยก็อย่าทำให้เขารังเกียจผมคิดว่าคุณปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีโอกาสดีมากเรื่องนี้แล้วก็เป็นนายกหญิง คนแรกของประเทศไทยที่กำลังจะ ผมแน่ใจว่าจะเป็นที่นิยมในเอเชียพอสมควรเพราะว่าเวลาคุณอาโรโยไปไหนหรือแม้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย อาคิโน
อากุโน
นะครับหรือแม้แต่อินโดนีเซียเขาก็มีแล้วนะชื่อ
กุ สุกโนบุตรี
สุกโนบุตรี
ครับ
ก็มาจาก บิดาที่เคยเป็นประธานาธิบดีหรือแม้แต่ปากีสถาน
ครับ ศรีลังกาบุโต
ปุตโตปากีสถานอินเดียอินทิรา
อินเดียอินทราคานธี
ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ ส่วนมากก็อาจจะมาทั้งสองอย่างนะฮะก็คือว่าหนึ่งมาจากการอย่างคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ถ้าจะว่ามาด้วยตัวเองก็ได้แต่ว่าหรือมาด้วยพี่ชายหรือ ดร.ทักษิณก็ได้ เช่นเดียวกับคุณอาคิโนเช่นเดียวกับอารโยพวกนี้คือลูกของนักการเมืองใหญ่
คุณยิ่งลักษณ์ก็บิดาเป็นนักการเมืองสสเลิศชินวัตรใช่ไหมครับคุณอาก็เป็นท่านสุรพันธ์อดีตรัฐมนตรีสุรพันธ์ชินวัตร
ครับ
คุณอาอีกคนก็เป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
ก็ไม่ใช่แปลก ถือว่าไม่ใช่คนแปลกหน้าในการเมือง
พี่สาวก็เป็นเทศมนตรี นครเชียงใหม่ พี่ชายก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็เติบโตมาจากครอบครัวนักการเมือง
ถ้าเทียบกับอาคิโนของฟิลิปปินส์ก็ถือว่าภาษีดีกว่าด้วยซ้ำไปในแง่ของความรู้ความสามารถ
ครับ ที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ที่มีคนว่าคุณยิ่งลักษณ์ยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองผมว่าไม่จริงอ่ะ
ไม่ใช่
เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ท่ามกลางบรรยากาศที่ครอบครัวเป็นนักการเมืองมันจะซึมซับมาโดยตลอดซึมซับมาตลอดมาประสบความสำเร็จในธุรกิจในภาคเอกชนภาคธุรกิจ ทั้งธุรกิจการเมืองเขาได้มาพร้อมแล้วไม่ใช่แค่49วันนะมันซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เหมือนท่านนายกทักษิณนี้ก็ไม่ได้ใหม่ตอนที่มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศหรือมาร่วมงานพรรคพลังธรรมตอนนั้น ก็คือมีประสบการณ์มาคล้ายๆกันเนี่ยแต่สำคัญตรงนี้ว่ารวยแล้ว มีสตังค์แล้ว
ถึงมา
ถึงมา
โอเคครับ
มันไม่เหมือนหลายคนที่เข้ามาแล้วรวย
คราวนี้ก่อนที่จะลืมมันมีอีกโปรเจกต์หรือโครงการหนึ่งมีกลุ่มอีกประเทศหนึ่งซึ่งเขามีโครงการ ความมั่นคงทางอาหาร หรือที่เรียกว่า BRICS หรืออะไรเนี่ย ก็มีประเทศบราซิลประเทศรัสเซียประเทศอินเดีย
มีบราซิล รัสเซีย ตอนหลังมีเซาท์แอฟริกามี
ประเทศ จีนเซาท์แอฟริกา
เข้ามาด้วย
ประเทศเหล่านี้ ซึ่งมีประชากรมากเลย แต่ว่า อาหารที่เขาผลิตได้เนี่ยในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในภาวะที่มั่นคงเพียงพอต่อประชากรของเขา
ข้อ
จึงมีกลุ่มอันนี้ขึ้นมาข้อเสนอคือว่าไทยจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้าง
อันนี้ถ้าไทยมีโอกาสผมคิดว่าเราควรจะต้องเจรจาหาทางที่จะเข้าไปร่วมกับกลุ่มนี้แหละ ซึ่งผมก็แน่ใจว่าด้วยศักยภาพของไทยเนี่ยเขาไม่ปฏิเสธแน่นอนเพราะว่าเรามีของมีอาหาร เป็นจุดเด่นของเราด้วย
ครับ
คือประเทศไทยนี่ผมเท่าที่ไปมาในโลกนี้ก็ไม่ค่อยเจอประเทศที่อุดมสมบูรณ์เท่าประเทศไทยนะ วันดีคืนดีกำลังกินมะขามอยู่ดีๆกำลังกินแตงโมอยู่ดีๆนี่ว่ากินเม็ดกินมันแล้วเนี่ย เม็ดมันนี่ขว้างไปข้างบ้านข้างรั้วบ้าน อีกหน่อย3 เดือน6 เดือนได้กินลูกอีกแล้ว
ครับ
คือมัน นั่นก็คือสิ่งที่เราแตกต่างจากประเทศอื่น
คราวนี้ดร.บุญ ถ้าเราจะมองมิติมอง context ของการต่างประเทศของไทยเนี่ยขณะนี้นะครับถ้าเราจะ ทำเต็มที่ในกรอบของอาเซียนก็ดีอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็ดีอาเซียนบวก4บวก6บวกอะไรก็แล้วแต่ละบิมสเต็กก็ดีบริกส์ก็ดีหรืออิราวดีก็ดีต่างๆนะครับอันนี้มันจะสร้างคุณูปการให้กับประเทศอย่างมากมายเลย
แอคเมก
แทนที่จะมาจมปักอยู่แค่เผาพระวิหารเรื่องเดียวทั้งปีทั้งชาติทั้ง4 ปีเนี่ยได้แค่นี้
แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์เลย
ได้ไม่ได้ประโยชน์อะไร
บอกว่าอันนี้ของคุณนี่ของฉันคือเถียงกันอยู่แค่นี้ ผมเลยบอกว่าเอาเรื่องพระวิหารปราสาทเนี่ย จากกัมพูชาขึ้นมาต้องขึ้นหน้าผาสูงเกือบเป็นกิโลคือมันสูงอ่ะ แล้วก็คนที่จะมาท่องเที่ยวจากกัมพูชาขึ้นมาทางนู้นก็ลำบากก็ต้องมาขึ้นฝั่งไทยก็ทำไมไม่เจรจากันบอกว่าเอ้าตรงนี้มันมีชื่อเสียงดังเป็นมรดกโลกถ้าจะขึ้นมาเนี่ยไทยกับกัมพูชาต้องได้ประโยชน์ร่วมกันมันก็วินวินเท่านั้นเอง
จำได้ไหมคราว
จะไปเถียงกันเรื่องว่า 4.6 ตารางกิโลเมตรของใครอะไรต่างๆนี่ผมอะไร้ประโยชน์
มีครั้งหนึ่งตอนเราอยู่กรรมาธิการต่างประเทศได้มีโอกาสไป
ต้องคุยใหม่
คารวะท่านสมเด็จฮุนเซน
ครับ
ที่บ้านท่านนะ
เคยไปบ้านท่านสองรอบ
ท่านเคยปรารภว่า พื้นที่ทับซ้อน ในอ่าวไทยเนี่ย แน่นอนละเมื่อแต่ละประเทศประกาศเขต หน้าน้ำ
200 ไมล์ทะเล
200 ไมล์ทะเลออกมามันก็ทับซ้อนกัน แทนที่จะมาแบ่งตีเขตแดนนี่ของฉันนี่ของคุณนี่ของไทยนี่ของกัมพูชา พัฒนาร่วมนะเป็น JDA Joint Development Area
แบบไทยมาเลเซีย
แบบไทยมาเลเซียก็ได้ประโยชน์ร่วมกันแทนที่จะมาทะเลาะกันในทางกายภาพก็เอา ความร่วมมือลักษณะนี้เข้ามา และมันยังมีอีกหลายๆจุดที่อยู่ในลักษณะเช่นนี้ เราเลี่ยงโดยไม่ทะเลาะกันได้มาร่วมมือกันได้เพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่อง ถ้ามองในแง่ของ win-win policy ก็คือว่าได้ทั้งสองฝ่าย มันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากเลยนะ เอาแค่อย่างที่ดร.วิทยาว่าเนี่ยผมเองก็คิดแค่นั้นแหละก็คือว่าเอาละในทะเลที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างกัมพูชากับไทยแถวเกาะกงว่าง่ายเนี่ยแถวจังหวัดตราดบ้านเราเนี่ยพอออกไปแล้วเนี่ยบังเอิญ มันโชคดีว่ามีบ่อน้ำมันใต้ทะเลเนี่ยมาก มันเหลื่อมกันอยู่ถ้าขุดทางฝั่งไทยมันก็คงดูดมาจากฝั่งกัมพูชาด้วย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ร่วมกันทำซะ พอคุยแค่นี้เนี่ยมันก็จบแต่ปัญหาเพียงว่า มันมีภาคเอกชนหรือคนจะเอาประโยชน์เนี่ยมันอยู่เบื้องหลังการเมือง ไม่ว่าเป็นฝ่ายกัมพูชาหรือไทยก็ ไม่ใช่รัฐบาลทางรัฐบาลมันอยู่ที่ฝ่ายที่มาจะมาเอาประโยชน์เนี่ยมาอยู่เบื้องหลังว่าควรจะทำหรือควรจะไม่ทำ ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องแก้ปัญหาต้องโอเวอร์คัมให้ได้ รัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ผมคิดว่าถ้าหากวิสัยทัศน์ตรงนี้เนี่ย ผมยังเชื่อนะ ว่าครอบครัวชินวัตรหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ได้มองประโยชน์ ของภาคเอกชนหรือคนที่คือไม่ได้มีคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยคราวนี้ เพียงแต่ว่าจะดำเนินนโยบายให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติได้อย่างไรตรงนี้คือสิ่งที่ต้องแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ทำให้ได้ ท้าทายมากผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ
สิ่งที่ผมอยากเห็นนะ พอท่านรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย เริ่มปฏิบัติภารกิจในฐานะรัฐบาลใหม่ที่มาจากประชาชนเนี่ย สิ่งแรกที่อยากเห็น บินไปกัมพูชาเลย รื้อฟื้นความสัมพันธ์
ก็ไม่แน่กัมพูชาอาจจะมาบินมาเราก็ได้
นะครับ หรือกัมพูชาบินมาก็ได้หรือไปต่างประเทศเนี่ยกัมพูชาลาวพม่าอะไรต่างๆเนี่ยเอาใกล้เคียงให้มันอบอุ่นให้มันมีบรรยากาศแห่งมิตรไมตรีการค้าขายระหว่างกันผู้คนไปมาค้าขายกันได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องหลบไปหลุมหลบภัยหลุมหลบระเบิดอยู่อย่างในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าอย่างนี้ขึ้นมาถ้าเริ่มจากจุดใกล้ตัวแล้วต่อไปโครงการต่างๆที่ดร.วิบูลย์ว่ามาเนี่ยโครงการอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงก็ดี อิราวดีบิมสเต็กหรือบริกส์ต่างๆทั้งหลายนี่รวมทั้งในกรอบอาเซียนเนี่ยมันจะไปได้ดีมากเลยมันจะง่ายมากในการขับเคลื่อนเลย
สิ่งที่ทำง่ายที่สุด ประเทศไทยกัมพูชานี้ต่อกันมาตั้งแต่ตราดใช่ไหม
ครับ
เชื่อมเกาะกงจันทบุรีนี่ช่องจอมใช่ไหม ช่อง
ช่องจอมที่สุรินทร์
สุรินทร์ จันทบุรีช่องอะไร
ประกาศ
ผักกาด คือมันจะมีหลายจังหวัดไล่ไปจนถึงอุบล ที่เชื่อมระหว่างไทยกัมพูชาแม้แต่เชื่อมลาว ก็เอาซะเป็นหลักการเพราะว่าปี 2015 หรือ 2558
58
2558 อีก 4 ปี ปีนี้ 54 อีก
ครับ
4 ปีเนี่ยประเทศไทยกับอาเซียนเนี่ยมันจะเหมือนกับยุโรป 25 ประเทศที่เขาเชื่อมเข้าหากันดร.วิทยาเวลาขอวีซ่าไปลงที่ฝรั่งเศสเป็นเชงเก้น ลงปารีสเนี่ยไปได้ถึงเจนีวาไปได้ถึง
ทุกประเทศที่เป็น
ออสโลไปได้ถึงเฮลซิงกิไปได้ถึงเดนมาร์กคือทุกประเทศในนั้น
ครับ
วีซ่าเดียว ของไทยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมการกันซะว่าอย่ามาสกัดกั้นเรื่องของฉันของเธออะไรต่างๆเนี่ยเปิดเข้าหากันซะเพียงแต่รู้ว่าเอาละตรงนี้คือใช้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนที่เราเคยไปห้วยโกนที่จังหวัดน่าน
โอ้ยกลเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
ครับ
ผมก็คิดว่าตรงนั้นเนี่ยวันนี้มันยังไม่พัฒนาก็ทำซะระหว่างลาวกับไทยเนี่ยตรงนั้นก็มีคนจากหลวงพระบางเข้ามาเมืองไทยนี่เยอะ ก็ส่งเสริมกันคือวางกรอบรอบประเทศไทยเนี่ยให้มันไปสู่คือทำเป็นตัวอย่างก่อนได้ มันได้เปรียบอะผมไม่รู้
คือด่านห้วย
สกัดกั้นได้ไหม
โกนที่จังหวัดน่านเชื่อมกับฝั่งลาวห
ครั้บ
วยโกนเมืองเงินไปทางหลวงพระบางไงนะ ถ้าพัฒนาจุดนี้ได้เชื่อมมันก็ต่อไปประเทศจีน
ครับ
ตอนใต้ได้ลักษณะเหล่านี้สามารถดำเนินการได้โดยนโยบายต่างประเทศโดยรัฐมนตรีต่างประเทศโดยรัฐบาลที่มุ่งจะเป็นมิตรกับนานาประเทศผมก็มั่นใจว่ารัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยจะสามารถแก้ไข ข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น
จากรัฐบาลปัจจุบัน
โดยจากรัฐบาลเก่า
ว่าไงนะเมื่อกี้นี่นโยบายของรัฐบาลของคุณกสิทธิ์สมัยก่อนนี่คือดร.วิทยาพูดใจผมก็ติด
อ๋อนโยบาย สรุปนโยบายต่างประเทศคือผลงาน ด้านต่างประเทศของคุณกสิทธิ์ ภิรมย์ในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็คือว่า1ทะเลาะกัมพูชา2ไล่ล่าทักษิณ3ให้เยอรมันยึดเครื่องบินผมเห็นแค่นี้แหละครับ2 ปีกว่าที่ผ่านมามีแค่นี้นะครับ
เอาล่ะเวลาช่วงสุดท้ายนี่ผมเอาเรื่องที่3นี่ มาเป็นประเด็นกันแล้วกันเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้มันจากเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เรียนท่านผู้ชมเรื่องความเป็นมานิดหนึ่งซึ่งความจริง ผมไป อ่านดูใน หนังสือพิมพ์ชื่อ Spiegel แล้วผมก็ปริ้นออกมาว่าเขาไป ลำดับความว่ามันเป็นมาอย่างไร หนังสือพิมพ์ของเยอรมันครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ความจริงก็หาอ่านได้จากเว็บไซต์ จากคือเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องไปรออ่านหนังสือพิมพ์หรอกมันพิมพ์ที่เยอรมันวันนี้ก็เราก็อ่านด้วยได้ทันที เรื่องความเป็นมาเรื่องนี้ก็มีว่า มีบริษัทหนึ่งครับชื่อวอลเทอร์บาว เขาได้มา ร่วมทุนในบริษัทที่สร้างดอนเมืองโทลเวย์
ครับ
ตั้งแต่สมัยที่รัฐบาลผมจำไม่ได้นายกไหนแต่ว่า
นายกชาติชายชุนวัน
ชาติชายชนวัน
ครับ
มี รัฐมนตรีคมนาคมชื่อว่านายมนตรีพงษ์พาณิชย์ซึ่งวันนี้เสียชีวิตไปแล้วเป็นมาลางแล้ว คุณมนตรีพงษ์พาณิชย์ก็ได้ไปลงนามในสัญญาสาระในสัญญาที่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างดอนเมืองโทลเวย์จากดินแดงมาถึง ดอนเมืองซึ่งเลยไปถึงรังสิตวันนี้ก็คือว่าเช่น รัฐบาลไทยเนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ย จะต้องไม่คือเขาต้องคุ้มทุน
ครับ
แล้วก็มีกติการะหว่างประเทศเรื่องการคุ้มทุนว่าจะต้องทำต่างตอบแทนว่าถ้าให้ประโยชน์กับบริษัทไทยอย่างนี้ก็ต้องให้ประโยชน์กับต่างประเทศ เช่นเดียวกันคือไม่ให้เกิดสองมาตรฐานไม่ให้เลือกปฏิบัติลักษณะอย่างนั้นก็เป็นสัญญาอันที่สองก็คือว่าจะต้องรัฐบาลไทยจะต้องไม่สร้างถนนแข่งนะคือไม่ให้สร้าง
ไม่เลือกปฏิบัติไม่เลือกปฏิบัติ
ถนนมาแข่งกันจะทำให้รายได้เขาน้อยลงจากการโปรเจกต์จากการ ประเมินไว้ล่วงหน้าว่าปีนี้จะราคาผ่านทางเท่านี้และว่าถ้าสร้างทางขึ้นมาแข่งยกตัวอย่างเช่นโฮปเว
ครับ
ลนี่คือเหมือนที่เราอนุสาวรีย์เห็นข้างวิภาวดีวันนี้แล้วก็มี local road สมัยคุณ สุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐมนตรีคมนาคม เราก็ไปทำอย่างนั้นนอกจากไม่ให้ขึ้นค่าผ่านทาง แถมก็ยังมาสร้างถนนแข่งอีกเช่นโฮปเวลเช่นถนน local road อย่างที่ว่าเนี่ย ทำให้ บริษัทวอเตอร์บาวเนี่ยเจ๊ง ล้มละลาย เมื่อล้มละลายแล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้เงินคืนความจริงเขาก็ไม่ใช่เจ้าเดียวแต่ว่าเขามีส่วนของเงินที่เขามาลงทุนอยู่จึงเกิดการไป หลังจากล้มละลายแล้วก็มีคนที่มา ดูแล ชื่อว่ามิสเตอร์ ผมมีชื่อที่ลงข่าวทั่วไปแล้วครับชื่อว่า
เดี๋ยวท่านวิบูลย์
เวอร์เนอร์ชไนเดอร์เป็นผู้จัดการ
ก่อนจะไปจุดนี้ผมขอแทรกสักนิดเดียว
ฮะ
ผมมีเพื่อนต่างประเทศเข้ามาลงสนามบินที่ดอนเมืองเขาบอกว่าโอ้ประเทศไทย ทำไมมีเป็นประเทศรู้สึกจะเป็นประเทศนักรบนะนักสู้นะเพราะมีอนุสาวรีย์ประตูชัยตั้งแต่ดอนเมืองมาถึงบางซื่อ ก็คือโฮเวลล่ะ
มันเหมือนอียิปต์ <laughs> มีเหมือนกับเป็นเสาสฟิงซ์อยู่
แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยสู้กันเป็นนักรบมากสุดท้ายก็เป็นนักรบจริงๆอ่ะเขาคิดว่าโฮเวลเป็นประตูชัยประเทศไทยสู้กันทั้งปีไม่รู้สีอะไรสู้กันทั้งปีจนประเทศจะพังนะ
ครับ โอเค เวลาเหลือประมาณ2 นาทีผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้หลังจากที่เขามาลงทุนแล้วจนสุดท้ายเขาล้มละลายไปก็มีผู้จัดการคล้ายๆผู้จัดการมรดกคือผู้จัดการบริหารเรื่องการเงินของ บริษัทเยอรมันนี่ ชื่อคุณวอร์เนอร์ชไนเดอร์
ครับ
คุณชไนเดอร์นี่ก็ได้มาแจ้งกับรัฐบาลไทยว่านี่เขามาลงทุนกับไทยนี่เขาไม่ได้รับการคุ้มครองนะขาดทุน อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับประโยชน์ต่างประเทศ สุดท้ายเขาก็เดินทางมาเมืองไทยเที่ยวและเที่ยวคือ มาคุยกับรัฐบาลหลายรอบทั้งฝ่ายข้าราชการทั้งฝ่ายรัฐบาลปรากฏไม่คุยกับเขาพูดง่ายๆว่าไม่จ่าย เงินที่เขาเสียไปในส่วนที่ควรจะได้คือ 36 ล้าน สุดท้ายฟ้องศาล มีอนุญาโตตุลาการก็คือมาไกล่เกลี่ยระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศ
มีอเมริกาเป็นผู้กำกับอยู่ ก็ตัดสินว่าประเทศไทยผิดจะต้องจ่ายเขา แต่สุดท้าย มาถึงรัฐบาลนี้เขาก็ ไม่จ่ายแหละไม่จ่ายไม่พูดไม่จ่าย
รัฐบาลอภิสิทธิ์
รัฐบาลอภิสิทธิ์
ครับ
สุดท้ายเขาก็บอกว่า จะทำอย่างไร เขาก็เลยจัดการยึดเครื่องบินของ เป็นพระราชพาหนะด้วย
ครับ
มีตรา มวก ซึ่งเป็นการทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติผมคิดว่ารัฐบาลนี้วันนี้ทำผิดกฎหมายมาตรา 112
รัฐบาลนั้นไม่ใช่รัฐบาลนี้
รัฐบาล
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์ทำให้ ทำผิดกฎหมาย ไทยนะมาตรา112คือถ้าไปกล่าวหาว่ารัฐบาลเยอรมันหรือบริษัทวอลเทอร์บาวนี่มาฟ้องประเทศไทยทำให้ผิดกฎหมายมาตรา110อาญานะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา110 112นี่ก็คือ หมิ่นประมาทต่อพระมหากษัตริย์ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติผมคิดว่า เนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ทำผิดเช่นเดียวกัน
แล้วก็วางเป็นลูกระเบิดเวลาให้รัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ต่อ
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่อง เนี่ย ผมคิดว่านี่รัฐบาลมาร์กเนี่ยเป็นการส่งงานตอนที่เขาแถลงเมื่อวันที่4สิงหาคมตอนส่งมอบงานเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องอย่างนี้เลยแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาไม่กล้าพูด รัฐบาลมาร์กหรือคุณอภิสิทธิ์ไม่กล้าพูดไม่กล้าแถลงเพียงแต่ว่าไปดึงเอาเครดิตเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องต่าง มาพูดจาว่าหาเงินได้เยอะนะลืมพูดว่าตัวเองไปกู้เงินมาไว้เท่าไหร่ ไม่ได้บอก บังเอิญ เวลาหมดพอดีดร.วิทยาสรุปได้เลยนะ
สรุปว่าที่ผ่านมาครับรัฐบาล อภิสิทธิ์ก็ฝากผลงานการต่างประเทศไว้ที่พอสรุปได้3เรื่องคือ1ทะเลาะกัมพูชา2ไล่ล่านายกทักษิณ3ให้เยอรมันยึดเครื่องบินโบอิ้ง737นี่แหละครับซึ่งเป็นระเบิดเวลาให้รัฐบาลใหม่นี้เข้ามากู้เข้ามากอบกู้ผมก็หวังว่ารัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นี่จะสามารถดำเนินภารกิจต่างประเทศ
ครับ
ที่เอื้อประโยชน์ต่อ ความเจริญมั่งคั่งของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในขณะเดียวกันนะครับก็ขออวยพรให้โชคดี
ผม ครับเสียดายผมไม่ได้เอาเอกสารให้ท่านดูผมได้ไปดูในแถลงการของ สำนักงานที่ทำราชการในส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ย พระองค์ได้ ทรงมีพระราชปรารภเพื่อที่จะเอา ราชทรัพย์ส่วนพระองค์นี้มาเป็นการถ่ายถอนเครื่องบินไปเองซึ่งผมเสียใจมากว่ารัฐบาลแทนที่จะมา
รัฐบาลอภิสิทธิ์
รัฐบาลอภิสิทธิ์แทนที่จะมาจัดการเรื่องนี้ก่อนในสุดท้ายไม่ได้ทำ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คุณอภิสิทธิ์ได้ส่งต่อมาให้รัฐบาลปูซึ่งก็หวังว่าปัญหานี้คงแก้ได้ในเวลาไม่นานนักพี่น้องคงติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ต่อไปครับ ถ้ามีโอกาสรายการเรายังไงก็เรื่องนี้จะเอามาอัปเดตเอามา เรียนท่านในโอกาสต่อไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รายการมองไทยมองเทศถึงเวลาสุดท้ายพอดีผมต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการและก็ขอบคุณดร.วิทยาโอกาสหน้าถ้าหากมีโอกาสก็เชิญมาร่วมรายการอีกรอบนึงนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234